เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อีเกียนะคะ โซนตรงนี้เขาจะแบบว่าเอาของมาลดราคานะเป็นของแบบเป็นของโชว์นะเพื่อนๆนี่แล้วตรงนี้เราอยู่ตรง
อืม ใช่
โต๊ะที่เขาเอามาลดราคา
มีโต๊ะสนาม
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย สนใจโต๊ะตัวเนี้ย3,500เป็นโต๊ะสนามแบบอย่างดีเลยอะ โคตรดีอะ3,500อยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย นี่ราคาเต็มเขา6990นะเพื่อนๆเหลือ3,550อ่ะ เออเขาของมาลดราคาเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไปป๊าป๊าเราไปดูข้างในกัน เท่าไหร่อ่ะป๊า
4,900จาก 6,900
4,900 จาก6,900เหลือ4,900โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ด้วย ของตัวอย่างเอามาโละโละโละอีกทีหนึ่งแต่ว่าสภาพก็ยังดีอยู่นะเพื่อนๆ แต่แบบอย่างเงี้ยเขาก็ขายตามสภาพนะ ไม่มีปอก เนี่ยเหลือ6,000เอาจริงๆของอีเกียเขาโอเคนะเพื่อนๆ เนี่ยของตัวอย่างที่เขาโละมา <laughs> เด้งมากเลย เนี่ยเขาก็มาโละโละวางขายอย่างเงี้ยอย่างเตียงเนี่ยเพื่อนๆ เลื่อนเก็บของ
สโลว์ด้วยนะ
เป็นแบบสโลว์ด้วย
4,290
14,290เหลือ8,500
ถูกต้อง
เนี่ยอย่างที่นอนอย่างเงี้ยเขาแบบพอเขาเปลี่ยนห้องอ่ะเขาก็จะเอาของตัวอย่าง
นี่ก็สวย
มาลงไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆเราชอบมาเดินดูนะ
นี่เหลืออยู่6,000
แบบนี้6,000เหลือ6,000อุ้ยอย่างนี้แบบว่าเป็นช่องเก็บของดีเลยอ่ะ
ใช่อย่างดีเลย
เนี่ยจาก8,990เหลือ6,000
อืม
เออดีอ่ะ ต้นไม้ตัวอย่างเหลือ1,300สวย เด็กๆก็น่ารักดี
อันนี้เป็นสินค้าตัวอย่างเซลล์
เซลล์เหลือเท่าไหร่
เหลือ3,000เหมือนกัน
เหลือ3,000จาก3,900
จากนะ990อันนี้ไม้แท้นะ
เออเป็นไม้แท้อุ้ยหนักจาก5,990เหลือ3,000ที่ปูในห้องน้ำกันลื่น280 บาท ฟ้าอันนี้สวยดีนะ วางแผ่นทางเดิน เฮ้ยตู้นี้เนี่ยที่เขาเอาเกะมาใส่ เหลือ2,300จาก3,290เหลือ2,300ป้า เนี่ยเหลือ2,300นายสวย อันนี้เหลือเท่าไหร่
7ราคาเต็ม79เหลือ55
เหลือ55 79เหลือ55เหมาะสมกับราคาเขานะเออ
ยุบนะยุบยาก
ยุบยากใช่ ที่เราซื้อตามเน็ตบางทีแบบมันบางไง
ใช่
แป๊บเดียวยุบก็ขาดง่ายด้วย
ถั่วต้ม
ตรงนี้เป็นชั้นๆเนาะชั้นวางของ สภาพคือแบบเขาก็ยังดีอยู่เอาง่ายๆก็คือเกือบ 100% นะ
อืม
มันก็คือเกือบ 100% นะเพื่อนๆเนี่ยถ้าคนเยอะๆนะเอาไปหมดแล้วเนี่ยไม่ทัน
คนมาซื้อเยอะอยู่นะ
ไม่ทันอ่ะเนี่ยโต๊ะตัวนี้ยังสวยเลยเหลือเท่าไหร่ 1,500วางข้างเตียง เอออันนี้สวย วางแบบตรงโต๊ะอาหารเนี่ยอุ้ยปรับได้ด้วย เหลือเท่าไหร่นี่
1,300จาก1,990
เหลือ1,990เหลือ1,300เนี่ยปรับได้ด้วยสวยดีแต่ไม่มีหลอดไฟนะหาเอง <laughs> นี่ที่เขาตกแต่งเนี่ยตอนที่เราไปดูเนี่ยแพงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืมใช่
ตอนนี้อ่ะก็แพงอยู่
ไม่แพงแล้วตอนนี้น่าจะเหลือประมาณให้ทาย
เหลือเท่าไหร่เหลือประมาณชุดนี้เหลือเท่าไหร่
500 บาท
500
จาก990
เนี่ยซื้อแต่งบ้านก็น่ารักอ่ะเป็นซุ้มอ่ะเป็นซุ้มๆอ่ะ อุ้ยหนานะเขาทำดีนะเนี่ย
เอออันนี้มีหลอดไฟมาให้นะจ๊ะ
เออมีหลอดไฟด้วย เอ้ย500น่ารัก วางมุมโต๊ะกินข้าวนี่ห้อยแบบนี้ นี่ห้อยแบบนี้น่ารักเลย เฮ้ยอันนี้เก๋650
อ้าวอันนี้คือเก๋เหรอ
หลอดไฟโคมไฟ
อ๋อนึกว่าเก๋
เฮ้ยเหลือ10 บาทแล้วอะ กล่องเหลือ 10 บาท
เนี่ย เหลือ 550
เหลือ 550โคมไฟจรวดเหลือ550นี่กระทงกระทะเขามีหมดนะ อันนี้เขียงหรือเปล่า เฮ้ยเขียงเหลือ100 เดียว
เนี่ย มีไฟในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยป้าเขียงเหลือ100 เดียวอ่ะ
เมื่อที่แล้วเรามาได้หม้ออีเกีย
วันนี้เอาเขียง เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยวันนี้ของน่ารักทั้งนั้นเลย100นี่120 บาท น่ารักกล่องเก็บของแบบสีพาสเทล
นี่ ของเล่นเด็ก 260
เขาเอามาลดราคาเพียบเลยวันเนี้ย ของลดราคาเพียบ ชอบมาเดินมุมเนี้ยมุมที่เอาของมาลดราคา ถ้าถูกใจก็ซื้อ อันนี้เป็นของเก็บของชั้นเก็บรองเท้า480อันนี้500นี้480ตะกร้า140 บาท
ใส่กระถางใส่ต้นไม้ปลอม
ใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไม้ปลอม นี่เอาต้นไม้ปลอมใส่ กระเบื้อง เป็นกระเบื้องนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ของเล่นเด็กหน้ากากเสือ
ร้อย
อันละ100อ๋อเขาแพ็ครวม ผึ้งน้อย ผึ้งน้อยโอ้ย
50 บาท
ระวัง 2 ตัว 50เหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ารักดีนะเนี่ยเอาไปห้อยๆในเป
แม่มันมาแล้ว
โอ้ยนี่แม่มัน
แม่มันมาแล้วโอ้
นี่แม่มัน นี่แม่มันแล้วนี่ลูกมันเพื่อนแม่มันตัวเท่าไหร่
ละร้อย
แม่มันตัวละ100ลูก2 ตัว 50โอ้ยเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย น่ารัก เอเลี่ยนเอเลี่ยนเหลือตัวเท่าไหร่ตอนนี้
200
200 บาท เฮ้ย80 บาทอันนี้ผ้าเช็ดตัวหรือเปล่าเนี่ย นี่นกฮูกขาวอุ้ยเหลือ180 บาท
อันนี้เหลือ80
อ่ะเพื่อนๆอันนี้ชั้นนะคะชั้นละเธอเธอละชั้น
โอ้นี่ไม้แท้นะ
อุ้ย700 990เหลือ5,000
เฮ้ยไม้ดีนะ
เนี่ยตู้โชว์น่ารักกี่ชั้นวันเนี้ย
ไม้แท้ โอ้
1 2 3
2 3 4 5 6 7
7 ชั้น
เป็นไม้แท้นะ
5,000 เออ
มีอีกเนี่ย
คุ้มเนี่ยใส่ของจุของได้เยอะเลย
นี่
อันนี้ก็สวย
5,500
อันนี้แบบว่ามันไม่ใช่แบบเหล็กเบาๆอลูมิเนียมเบาๆนะ
เป็นเหล็ก ตัน
มันเป็นเหล็กแบบหนักเลยนะอันนี้เหลือเท่าไหร่นะ
หนักอยู่นะ 5,500
5,500
จาก7,990
เออ ไอ้แกยังไม่ถึง170หรอวะ160ประมาณ168เองอะ
โกง ที่ใช่แบบประชาชนทั้ง170
ที่บัตรถ่ายแบบประชาชนอะโกงเปล่า นี่นะคะเพื่อนๆตรงนี้เขาจะเป็นแนวการจัดสวนอะแบบว่ามุมพักผ่อนเล็กๆในบ้านนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างอันนี้จะเป็นเก้าอี้เหล็ก เก้าอี้เหล็กตัวนี้เท่าไหร่นะป๊าป๊า
3,190
3,190
ไม่รวมนี้นะ
ไม่รวมเบาะนะเบาะเท่าไหร่ เบาะอันนี้อยู่ที่ราคา349นะอันละนะคะ
จ้า
ส่วนอันนี้จะเป็นแบบป๊ามานั่งอันนี้ 4590
ไม่รวมอันนี้นะจ๊ะ
ไม่รวมเบาะเหมือนกันอันเนี้ยอันนี้คือแบบ
590จ้ะ
อันนี้590
อันนี้หมอนอิงจริงนะจ๊ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้โอ้โห
มุมนี้เป๊ะ มุมนี้เป๊ะ เนี่ยก็คือแบบว่าเขา
อ๋อตรงนี้มันเป็นคล้ายๆเชือก
เป็นอะไรนะ เป็น NN ใช่ไหม
เออถึงว่ามัน
แล้วมันก็
เหมือนมันเอ็นได้
นุ่มๆใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตู้วางของ 5,580
กันสนิม
ไม่เป็นสนิมกันสนิมด้วยอันนี้มือหนึ่งนะเพื่อนๆเมื่อกี้เราพา
ใช้ภายนอกได้
เนี่ยชั้นเขาก็จะเก็บอย่างนี้เนี่ยเก็บของได้นะ
อ๋อเขาเอามาต่อกันนี่ไง
เออเขาเอาสองชั้นมาต่อกันได้
จะมีจุกปิดแต่ถ้าเราเอามาต่อกันนี่
อ๋อเขาจะล็อกให้
เออมันจะมีน็อตทะลุอยู่ไหนนี่ไงเนี่ย
ไม่ให้มันล้ม
นี่ไง
เขาออกแบบฟังก์ชันมาดีมากเลยเพื่อนๆถ้าเอามาวางต่อกันมันจะไม่เลื่อนนะส่วนชั้นนี้อันนี้เป็นพลาสติกป่ะ1,290
ใช่
เป็นพลาสติก1 2 3 4ชั้น เอาวาง
วางในครัวนะ
ต้นไม้วางอุปกรณ์แบบอะไรนะ รดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย
วางในครัวนะ
วางในครัวก็ได้เออใช่วางของในครัว
โอ้นี่ชั้นเหล็กแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็นชั้นเหล็ก
โอ้สวยสวย
อุ้ยชั้นเหล็กวางของนี่เพื่อนๆอยู่ที่1,850นะ
สวยดิ
นี่นะ อันนี้นะเนี่ยเราก็ตกแต่งอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งอีกอย่างหนึ่งนะ790สำหรับเพื่อนๆเนี่ยชอบปลูกอะไรนะกระบองพงกระบองเพชรเนี่ย
แคท
แคนตัสแคนเตอร์ เป็นพลาสติก
สำหรับผู้ชายนะ คิดว่าเป็นรถจอดในโรงจอดรถ
เก็บอุปกรณ์
ล้างรถ
ล้างรถ
เออเครื่องมือช่าง
ได้เก็บอุปกรณ์ล้างรถเครื่องมือช่างโอเค
เออ เหล็กนะ
เป็นเหล็กเอ้ยดี 1,790เป็นแบบไซส์ยาวๆขึ้นมานิดนึงปิ้งย่างเอาดอข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ
ออกแบบมาดี บ้านเดี่ยวอ่ะที่มีเนื้อที่
นาทีเยอะๆเนี่ย
มีสนามหญ้า
ประมาณนี้ได้นี่เพื่อนๆอันนี้จะเป็นแบบเหยือกกรอกน้ำนะ เติมน้ำเย็นๆน่ะจัดบุฟเฟ่ในบ้านเนี่ย690 บาท
โอ้นี่ไงเขียงตะกี้เห็นไหม เขียงตะกี้100
นี่เมื่อกี้เราไปดูเขียงที่เขาเอามาขาย100 เดียวตรงที่ของตัวอย่างอ่ะของจริงอ่ะมัน 299นี่เขามีขายหมดเลยนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะจัดแบบว่าปิ้งย่างนะ
299
นี่เพื่อนๆจะให้ดูแก้ว169 บาทต่อ6ใบเลยนะ เป็นแก้วนะไม่ใช่เป็นพลาสติกนะ
โอ้
ปลาตัวนี้2590พับเก็บได้นี่พอใช้เสร็จเราก็พับเก็บ เก้าอี้อ่ะ750แต่เบาะอ่ะ199
อืมใช่
เนี่ยเรามีร่มอันนึงโอ้โหนั่งกินชิลๆจัดมุมปิ้งย่าง
ชิวๆถ้าแดดไม่ร้อนนะ
<laughs> ถ้าแดดไม่ร้อนก็ชิลถ้าแดดร้อนก็ไม่ค่อยชิล แม่ออยชอบโต๊ะสีส้มตัวเนี้ยคือถ้าไปวางในสวนนะถ่ายรูปเนี่ยน่ารักดีอ่ะ โต๊ะ1,790เก้าอี้950
ไม่รวมเบาะนั่งนะจ๊ะ
ไม่รวมเบาะนั่งนะแต่มันสวยดีนะ
มีสองทรงนะ
อันนี้ทรงกลม1,790
ทรงกลมเป็นสีขาว
เขาจะมีร่มใหญ่ๆสวยดี เขาจัดดีอยู่นะ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆแบบอยากแต่งบ้านเนี่ยคิดไอเดียไม่ออกก็มาตรงนี้ได้มาดูไอเดียเขาได้นะเขามีไอเดียโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งบ้านเรามั่งดีกว่า อย่าลืมกดติดตามคลิปนะคะเดี๋ยวเผื่อแบบว่าหาไอเดียไปแต่งบ้านอะไรเงี้ยอาจจะสั่งของอาจถ้าไม่ใช่ของอีเกียก็คงของในแอปต่างๆที่เรากดมาเนี่ยแหละเดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ